สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนมือใหม่นะคะ ในการสร้างคลิป reels การใส่ข้อความในคลิป reels ของเรานะคะ มาก็หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ เราก็ไปที่ reels แล้วก็ก็ไปกดสร้างคลิป reels แบบนี้นะคะ ในการสร้างคลิป reels เราสามารถใช้กล้องจากคลิป reels หรือเลือกจากแกลเลอรี่ของเราได้นะคะ ถ้าอยากไล่หลายรายการก็เลือกตรงนี้ ถ้าเอารายการเดียวก็กดไปเลย อันนี้นะคะ เห็นไหมคำว่าข้อความเนี่ยค่ะข้อความแล้วก็กดคำว่าข้อความนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการไปนะคะอ่ะสมมุติเล่นกับลูก อ่ะเล่นกับลูกเสร็จนะคะ เราก็ไปกดเนี่ยค่ะ เป็นกรอบนะคะ การใส่กรอบ อันนี้จะเป็นการสีเน้นข้อความนะคะ สมมุติเราอันนี้เนาะ เราก็ กดเรียบร้อยนะคะ อันนี้ข้อความอันนี้เราสามารถขยายได้ ย่อได้ โดยใช้นิ้วสองนิ้วเราเนี่ยแหละค่ะขยายได้ย่อได้ แล้วก็ย้ายไป ย้ายไปไว้มุมไหนก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่สำคัญคือสามารถตั้งเวลานำเสนอได้ เห็นไหมรูปนาฬิกานี่ค่ะ เรากดรูปนาฬิกานะ ไปแบบนี้ข้างล่างสังเกตไหมสมมันจะมีบาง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 คลิปมีหลายข้อความอะไรเงี้ย ก็จะขึ้นมาให้ อันนี้เราจะตั้งเวลานำเสนอประมาณนี้ถึงแค่นี้เราก็ลากไปนะคะ อันนี้ก็กดเรียบร้อยนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็กดถัดไปเตรียมลงคลิปนะคะทุกคน กดถัดไปเสร็จอันนี้คือเตรียมลงคลิปแล้ว พอลงคลิปเราอย่าลืมใส่แฮชแท็กนะ